สวัสดีครับทุกคน Amir-paplern คนบ้านๆวันนี้มีทริปอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ น้องอามิตรหรือแฟนเพจ Amir-paplern คนบ้านๆนะครับจะไปไหน ตามไปเลยครับ
You say that I'm psychotic, but that you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I
นี่เลย ป้ายเขาบอกว่า ทางขึ้นลงให้ใช้เกียร์ต่ำนะฮะโอเคครับ โอเคครับทางขึ้นนะครับ ก็ ชันพอสมควรนะครับ แล้วก็ดูสองข้างทางนะฮะก็กำลัง ก่อสร้าง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ให้ สำหรับผู้ที่จะมานะครับก็ขับรถอย่างระมัดระวังกันหน่อยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ
Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. Cause when I leave you like that, what I had, I had.
โอเคนะครับทุกคน ถึงสักทีนะครับหลังจากที่เราขับรถมาประมาณสามสิบนาทีได้นะครับมาจากนาทวี ทีนี้เรามาอยู่จุด ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับสกายวอล์กควนเจดีย์นะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลลำไพรนะครับอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เชิงธรรมชาติ นะครับเป็นจุดชมวิวชมหมอกยามเช้า นะครับงั้นเรา ไปกันเลยครับ
Light bulb goes off In your head, you say.
โอเค อันนี้ทางขึ้น ไป จุดสกายวอล์กนะครับ จุดชมวิว นะครับ สองข้างทางก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ สองข้างทางนะฮะ ฝั่งนี้ก็ลานจอดรถนะครับ ก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับ
Guess I'm a little unconventional.
ดูความซนของอามิดนะครับ เผลอนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยนะครับ ซนมาก นะครับ
Light bulb goes off in your head. You say.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้วนะฮะ เดี๋ยว ทุกคนจะได้เห็นนะครับ สวยมากนะครับผม
Light bulb goes off in your head. You
ทุกคนลมเย็นมากนะครับ ลมแรงด้วยนะฮะ
make a mess. Guess I'm a little unconventional.
เรากำลังขึ้นไปที่จุด สูงสุดนะครับ จุดตรงที่สกายวอล์กและก็ นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องมา ชมวิวนะครับณจุดนี้นะครับ จุดที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็ก และทางเดินสะพานก็เป็นกระจกด้วยนะฮะ อันนี้กำลังรอจะขึ้น จะเข้าไปที่สกายวอล์กแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องรักษากฎด้วยนะฮะ ว่าจะต้องขึ้นสกายวอล์กได้กี่คนต่อกี่คนนะครับ ต่อครั้ง เป็นไงบ้างครับทุกคน วิวสวยมากนะครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบแนวธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าที่นี่เป็นทางเลือกอีก ที่หนึ่งนะครับ ในการ ท่องเที่ยวหาสิ่งใหม่ๆนะครับ อยู่ที่สูงมันจะดีที่สุด แต่ถ้าจะดีนะฮะทุกคนต้องมาเช้าๆนะครับ จะได้เห็นทะเลหมอกวิวสวยเป็นที่สุดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นชื่อบุคคลสำคัญสำคัญนะครับ ในการที่จะเกิดขึ้นสกายวอล์กควนเจดีย์แห่งนี้นะครับ อามิอามิ เกือบไปแล้วนะครับอามิตโชคดีนะครับที่มีพี่คนหนึ่งมาช่วยไว้ได้ทันนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะฮะคนที่มีลูกหลานซนๆไว้นะครับ ก็ต้องดูแลไว้ไม่ให้ละสายตานะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแฟนเพจ Amir-paplern คนบ้านๆและก็ช่อง YouTube นะครับ Amir-paplern channel นะครับฝากด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องอามิตในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ